สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ ChefLek Official ค่ะ วันนี้เล็กจะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูที่ง่ายแสนง่ายนะคะ มีแค่ไมโครเวฟตัวเดียวก็สามารถทำได้ค่ะ กับเมนูสังขยาชาไทยนะคะ เมนูนี้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ รับรองว่าสูตรนี้ทำง่ายและอร่อยมากจริงๆนะคะ ได้รสชาติเข้มข้นของชาไทยเลยค่ะ ก่อนจะไปดูส่วนผสมและวิธีทำเล็กฝาก Subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ โอเค ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมสำหรับสังขยาชาไทยนะคะ จะมีผงชาไทย เกลือชมพู แป้งข้าวโพด นมข้นจืด ไข่แดงของไข่ไก่นะคะ วันนี้เล็กใช้ไข่เบอร์หนึ่งค่ะ น้ำเปล่า กะทิ และน้ำตาลมะพร้าวค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นน้ำตาลโตนดก็ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้เราเสิร์ฟคู่กับขนมปังสติ๊กแบบนี้ค่ะ หั่นเป็นแท่งๆเนาะ จะได้รับประทานได้ง่ายค่ะ ส่วนผสมวันนี้น้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็วิธีการทำก็ง่ายเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นสูตรไมโครเวฟนะคะ มีแค่ไมโครเวฟตัวเดียวก็สามารถทำสังขยาชาไทยอร่อยๆได้เลยค่ะ โอเค ดูส่วนผสมแล้วไปลงมือทำกันค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำน้ำเปล่ากะทิค่ะ แล้วก็ตัวของน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เอาเข้าไมโครเวฟค่ะ ตอนนี้ก็จะต้องใช้แก้วนะคะที่ทนความร้อนนะคะ ในสูตรนี้นะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ อุปกรณ์ที่สำคัญก็คือไมโครเวฟตัวเดียวเท่านั้นค่ะ ใช้แก้วที่ทนความร้อนแบบนี้นะคะ เข้าไมโครเวฟสองนาทีค่ะ โอเค เดี๋ยวครบสองนาทีนะคะ แล้วมาทำในขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ครบสองนาทีแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ใช้ช้อนนะคะ คนส่วนผสมที่เราเข้าเวฟไปแล้ว ให้น้ำตาลมะพร้าวอะค่ะ เขาละลายตัวเนาะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ในส่วน ในส่วนของผงชาไทยค่ะ แล้วก็คนสักเล็กน้อยนะคะ สำหรับผงชาไทยเนี่ย ตอนนี้ในบ้านเรามีขายหลายแบรนด์มากเลยนะคะ แล้วแต่คุณผู้ชมเลือกใช้เลยค่ะ ชอบของแบรนด์ไหนก็เอาของอันนั้นนะคะมาใช้ได้เลย คนส่วนผสมของชานะคะ ให้ละลายกันดี ตอนนี้ก็จะได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ แต่ถ้าอยากได้หอมมากๆเนี่ย เล็กแนะนำว่าแรปนะคะ พักไว้หนึ่งชั่วโมง ให้ชาเขามีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าเล็กไม่นำชาไปต้มนะคะ เพราะว่าถ้านำชาไปต้มเนี่ยจะทำให้ชามีรสขมมากเกินไปค่ะ ใช้แค่น้ำร้อนแบบนี้แล้วก็เอาชาลงผสมคนเล็กน้อยแบบนี้ก็พอค่ะ พอเราได้ส่วนผสมประมาณนี้นะคะ ถ้ามีเวลาก็อย่าลืมพักชาไว้สักชั่วโมงค่ะ แต่ว่าถ้ารีบไม่มีเวลาจะทำในขั้นตอนต่อไปเลยก็ได้นะคะ โอเค พอคนแบบนี้แล้ว เราก็จะต้องนำส่วนผสมเนี่ยค่ะ มากรองในส่วนของผงชาออกนะคะ อย่าลืมว่าเราจะต้องมีผ้าขาวบางด้วยนะคะ เพราะว่าต่อให้กระชอนตาถี่แล้วเนี่ย มันก็ยังมีเศษผงชาเล็กๆอะค่ะ ที่สามารถเล็ดลอดลงไปได้เนาะ อันนี้เอาชัวร์นะคะ จะต้องมีผ้าขาวบางและกระชอนตาถี่ค่ะ ตอนนี้ก็เทส่วนผสมลงไปได้เลยค่ะ โอเค ใช้ช้อนนะคะ บดลงไปนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างร้อนนะคะ โอเค ลวกผ้าขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราก็จะบิดลงไปนิดนึงเนาะ แต่ว่ามันร้อนนะคะ ถ้าคุณผู้ชม เอ่อ มือไม่ทนร้อนแบบเล็กเนี่ย ก็จะบิดแบบนี้ไม่ไหวเนาะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวต้องพักส่วนนี้ให้คลายร้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันร้อนมากนะคะ ถ้าเกิดเราใส่ไข่หรือว่าแป้งข้าวโพดลงไปในขั้นตอนนี้เนี่ย จะทำให้ทุกอย่างสุกแล้วก็เป็นลิ่มๆนั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะคะเล็กก็พักชาให้คลายร้อนสักสิบนาทีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เติมเกลือชมพูนะคะ ลงไปในไข่เนาะ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ ทีนี้เล็กก็จะใส่ชาลงไปนะคะ ในไข่แดง แต่ว่าจะไม่ใส่เยอะนะคะ เล็กแค่เพื่อให้ส่วนผสมอะค่ะเข้ากันดี ถ้าเกิดเราใส่ส่วนผสมของน้ำมากเกินไปมันจะคนยากนะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าเราใส่น้ำเนี่ยในปริมาณที่ไม่เยอะอะค่ะ เราจะผสมแป้งได้ง่าย จะต้องคนจนแป้งหมดเม็ดเลยนะคะโอเค ตอนนี้แป้งแล้วก็ตัวของไข่แดงนะคะ เข้ากันดีแล้วแป้งหมดเม็ดเนาะ เล็กก็จะเทลงในส่วนของชาเลยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมนะคะ จะต้องใช้แก้วทนความร้อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำเข้าไมโครเวฟค่ะ ในขั้นตอนนี้คุณผู้ชมจะนำไปกรองหรือไม่กรองก็ได้เนาะ เพราะว่าเราทำปริมาณไม่มากนะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเอาไปกรอง แต่ว่าถ้าทำขายทำปริมาณเยอะๆเนี่ยค่ะ แนะนำว่าต้องนำไปกรองเพื่อความละเอียดนะคะ ตอนนี้ก็นำเข้าไมโครเวฟ สามสิบ วินาทีค่ะ ครบ สามสิบ วินาทีนะคะ ตอนนี้ก็นำตะกร้อมือนะคะ มาคน คนส่วนผสมไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ไม่งั้นตัวสังขยาของเราอ่ะ เขาจะเป็นลิ่มๆค่ะ โอเค คนเสร็จแล้วเราก็นำเข้าไมโครเวฟอีกหนึ่งรอบนะคะ สามสิบ วินาทีเหมือนเดิมค่ะ โอเค คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าส่วนผสมเนี่ยเขาเริ่มข้นขึ้นเนาะ เหมือนเดิมนะคะ ใช้ตะกร้อมือคน คนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เข้าไมโครเวฟอีก สามสิบ วิค่ะ ส่วนผสมเริ่มเข้ากันอย่างชัดเจนแล้วนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าตัวสังขยาของเราเริ่มขึ้นเป็นรอยตะกร้อแบบนี้เนาะ คนส่วนผสมไปในทิศทางเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะว่ารอยตะกร้อเริ่มขึ้นแล้วเนาะ แต่ว่ายังไม่สุกดีนะคะ เราจะต้องเข้าไมโครเวฟอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ สามสิบ วิเหมือนเดิมนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สังขยาของเราก็เดือดแล้วก็ข้นดีนะคะ เท่ากับเล็กใช้อุณหภูมิที่ ไฮสุดเลยของไมโครเวฟที่เรามีนะคะ ก็ สามสิบ วินาทีค่ะ สี่รอบ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับไมโครเวฟของคุณผู้ชมด้วยนะคะ ถ้าเกิดวัตต์มันไม่สูงมากเนี่ย อาจจะต้องเวฟถึง ห้า หรือ หก รอบนะคะ ครั้งละ สามสิบ วินาทีค่ะ โอเค ขึ้นเป็นรอยตะกร้อแบบนี้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวนำไปจัดเสิร์ฟคู่กับนมข้นจืดแล้วก็ขนมปังของเรากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับสังขยาชาไทยสูตรไมโครเวฟของเราค่ะ ตอนนี้ก็ต้องนำมาจัดเสิร์ฟใส่ชามแบบนี้นะคะ ปริมาณที่เล็กทำในวันนี้ค่ะ ทานได้ สี่ถึงห้า คนเลยเนาะ ก็คือในครอบครัวค่ะ ถ้าทำสูตรเดียวก็ทานได้เลยนะคะ เราก็ท็อปปิ้งด้วยนมข้นจืดค่ะ เสิร์ฟคู่กับขนมปังนะคะ แค่นี้เลยง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับสูตรนี้อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ และคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าทำออกมาแล้วอร่อยถูกใจหรือเปล่าค่ะ โอเค อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ และพบกันในคลิปหน้ากับเล็กและที่นี่ ChefLek Official ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ